คุณเคยรู้สึกไหมว่าไม่ว่าจะทำยังไง บางทีคนที่เราห่วงใยก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้เราสักที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Night by Repast รายการที่จะส่งคุณเข้านอนด้วยเรื่องราวดีๆ พร้อมแง่คิดดีๆ กับผมชัยจักรทวยุทธานนท์ครับ ค่ำคืนนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเดินทางไปยังดินแดนแอฟริกาตะวันออก ดินแดนแห่งความเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและเรื่องเล่าที่สั่งสมกันมานับพันปี เพื่อไปฟังนิทานของชาวเอธิโอเปียที่บอกกับเราถึงเรื่องของความอดทน และเรื่องเล่านี้จะพาให้เราเข้าใจว่าความรักและความไว้ใจนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเวทมนต์ใดๆ แต่เกิดขึ้นด้วยเวลาและหัวใจที่อดทนอย่างแท้จริง นานมาแล้วมีหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอแต่งงานกับชายที่เธอรัก และหวังว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน แต่ความฝันกลับไม่เป็นจริงซะทีเดียว เพราะสิ่งที่ทำให้เธอทุกข์ใจอย่างยิ่งก็คือ ลูกชายของสามีซึ่งเป็นลูกติดไม่ยอมรับเธอเป็นแม่เลี้ยง เด็กหนุ่มมักจะเมินเฉย ไม่พูด ไม่สบตา และบ่อยครั้งที่แสดงอาการห่างเหินให้เห็นได้ชัด ส่วนเธอเองก็พยายามทุกวิถีทาง พูดดีก็แล้ว ให้ของขวัญก็แล้ว ทำอาหารที่เขาชอบให้ก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ไม่สามารถละลายน้ำแข็งในใจของเด็กหนุ่มคนนี้ได้ หญิงสาวเศร้าใจมาก บางครั้งก็นอนไม่หลับ เพราะคิดถึงความล้มเหลว ความผิดหวัง และความกลัวที่ว่าเธอจะไม่มีวันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ได้จริงๆ จนในที่สุด เธอตัดสินใจไปหาหมอยาผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน เพื่อขอร้องให้ช่วยทำยาที่จะทำให้ลูกเลี้ยงเปิดใจและรักเธอได้ หมอยาฟังเรื่องของเธอ พยักหน้าเบาๆ และพูดว่า ได้สิ แต่ส่วนผสมสำคัญที่สุดก็คือเส้นขนจากเคราของสิงโตที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าเอามาได้ไหมล่ะ หญิงสาวนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ แทบจะไม่เชื่อหูของตัวเอง สิงโต สัตว์ที่ทุกคนหวาดกลัว ราชาแห่งป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แล้วจะให้เธอผู้หญิงตัวเล็กๆ เข้าไปใกล้มันได้ยังไง แต่เพราะความหวังที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับลูกเลี้ยง เธอจึงรับปากและตัดสินใจจะลองดูสักครั้ง วันแรก เธอนำอาหารไปวางไว้ไกลๆหน้าถ้ำสิงโต หัวใจเต้นแรง มือสั่น แล้วรีบถอยออกมา เสียงสิงโตคำราม ดังก้องออกมาจากถ้ำ ทำให้เธอขนลุก และวันถัดมาเธอก็ทำอย่างเดิมอีก แต่ครั้งนี้เธอขยับเข้าไปใกล้ถ้ำมากขึ้น และยืนนิ่งอยู่สักครู่ มองตาสิงโตเบาๆ ก่อนจะถอยออกมาทีละน้อย ทีละน้อย วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า เธอทำอย่างเดิมทุกครั้ง และทุกๆวัน สิงโตก็ได้เห็นเธอ ได้กลิ่นเธอ ได้ลิ้มรสอาหารที่เธอนำมาให้ ผ่านไปหลายสัปดาห์ สิงโตเริ่มคุ้นชิน มันไม่คำราม ไม่ไล่เธออีกต่อไป แต่กลับนั่งเฝ้ามองด้วยสายตาที่ค่อยๆเปลี่ยนไป หญิงสาวค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้มันมากขึ้น มากขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว จนวันหนึ่ง เธอเอื้อมมือไปแตะเคราสิงโตเบาๆ มันไม่หลีกหนี มันไม่คำราม แต่มองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ และแล้วเธอก็ดึงเส้นขนจากเคราสิงโตมาได้สำเร็จ หญิงสาวรีบกลับไปหาหมอยา ยื่นเส้นขนให้ด้วยความดีใจและตื่นเต้น นี่ค่ะ เคราสิงโต หมอยายิ้ม แล้วพูดเนิบๆ เจ้าก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วนี่นา หญิงสาวตื่นเต้น และถามต่อว่า แล้วยาล่ะคะท่าน ท่านจะทำยาให้ข้าได้หรือเปล่า <laughs> หมอยาหัวเราะเบาๆ โอ้ ไม่จำเป็นหรอกลูกเอ้ย เจ้าลืมไปแล้วหรือ เพื่อจะให้ได้เคราของสิงโต เจ้าต้องใช้เวลา ต้องมีความกล้า ต้องอดทน และทำให้สิงโตเชื่อใจเจ้าใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือยาวิเศษที่แท้จริง สิ่งเดียวกันนี่แหละ ที่เจ้าจะต้องใช้กับลูกเลี้ยงของเจ้า หญิงสาวนิ่งอึ้ง น้ำตาซึมเบาๆ เธอเข้าใจหมดแล้วว่าความรัก ความผูกพัน ไม่อาจซื้อหา ไม่อาจเร่งรัด มันต้องค่อยๆสร้างขึ้นด้วยเวลา ด้วยความไว้วางใจ และด้วยหัวใจที่อดทน คุณผู้ฟังครับ นิทานเอธิโอเปียเรื่องนี้บอกกับเราว่า ความรัก ความไว้ใจ และความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งวิเศษ หรือมีทางลัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เกิดขึ้นจากความพยายามเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไปเรื่อยๆครับ เหมือนที่หญิงสาวนำอาหารไปให้สิงโตทุกวัน จนความกลัวค่อยๆกลายเป็นความคุ้นเคย และความคุ้นเคย ค่อยๆกลายเป็นความเชื่อใจ บางครั้งในชีวิตจริง เราอาจจะต้องเจอกับคนที่ยังไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับเรา อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือแม้แต่คนรักที่ยังระแวงเราอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเราอดทน รอคอย และมอบความจริงใจ ทีละน้อย ทีละน้อย วันหนึ่ง กำแพงเหล่านั้นก็จะค่อยๆสลายลง สิ่งที่เราให้ไปทุกวัน ไม่ใช่แค่ของขวัญ หรือคำพูดหวานหูหรอกครับ แต่คือการยืนยันว่าเราเป็นคนที่เชื่อใจได้ และความจริงใจนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งเรื่องเล่าในค่ำคืนอันงดงามนี้ ความรักและความไว้ใจต้องค่อยๆสร้างด้วยเวลาและความอดทนครับ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อกับคนที่ยังไม่ยอมเปิดใจ ให้คุณนึกถึงหญิงสาวในนิทานเรื่องนี้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวและความยากลำบาก และกลับมาพบกันใหม่กับ Good Night by Repast ได้ใหม่ในตอนหน้า คืนนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน Good Night from Repast ฝันดีนะครับ